จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ จัดกิจกรรมวันที่อยู่อาศัยโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บ้านมั่นคง บ้านรักโลกค่ะ เครือข่ายองค์กรชุมชนที่ขับเคลื่อนงานที่อยู่อาศัยและที่ดินทำกิน ร่วมกับขบวนองค์กรชุมชน และสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน องค์การมหาชน ภาคกลางและตะวันตก โดยมีนายสมศักดิ์เจริญไพฑูรย์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พร้อมด้วยนางสาวนฤมล พงษ์สุภาพ พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมกิจกรรม จัดพิธีมอบกุญแจ งานวันที่อยู่อาศัยโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บ้านมั่นคง บ้านรักโลก กับการพัฒนาคุณภาพชีวิตทุกมิติ ภาคกลางและตะวันตก จำนวน หนึ่งร้อยสิบสี่ ครัวเรือน ที่ชุมชนบ้านมั่นคงชะแม่พัฒนา ตำบลลำตาเสา อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งเป็นการจัดงานร่วมกับภูมิภาคอื่นทั่วประเทศ ในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งในปีนี้มุ่งเน้นในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืน ซึ่งสอดคล้องกับหัวข้อของการจัดงานวันที่อยู่อาศัยโลก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีนี้ที่ว่าตั้งใจให้ทุกเมืองปลอดคาร์บอน โดยสอดคล้องกับแนวคิดวันที่อยู่อาศัยโลก คือบ้านมั่นคง บ้านรักโลก กับการพัฒนาคุณภาพชีวิตทุกมิติ ภาคกลางและตะวันตก มีเป้าหมายคนภาคกลางและตะวันตก มีที่อยู่อาศัยและที่ดินมั่นคง คุณภาพชีวิตที่ดี บูรณาการความร่วมมือสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน สำหรับกิจกรรมภายในงานประกอบด้วยนิทรรศการภาพรวมการดำเนินงานแก้ไขปัญหาที่อยู่อาศัย นิทรรศการของวันโฮมจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พิธีมอบเหรียญกล้าหาญให้กับผู้นำขบวนองค์กรชุมชนภาคกลางและตะวันตก สิบสาม จังหวัด ที่ได้เสียสละทำงานเพื่อชุมชนและสังคม ในการขับเคลื่อนงานที่อยู่อาศัย และได้มีการมอบป้ายสนับสนุนงบประมาณชุมชนชะแมบสอง ซึ่งเป็นพื้นที่โครงการที่ได้รับงบประมาณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบห้า ครัวเรือน ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน องค์การมหาชน หรือพอช.จำนวน สิบล้านหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท และงบประมาณสินเชื่อซื้อที่ดินและปลูกสร้างบ้าน รวมทั้งสิ้น สี่สิบสี่ล้านห้าแสนสามหมื่นสามร้อยสี่สิบ บาทค่ะ